นำทางไปโรบินสันสุรินทร์
ไปมาติน่าวะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 214
นี่นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นของ NEWREVO นะครับในตัว Standard นะครับ เป็น Cab STD นะครับตัวเริ่มต้นเลยนะครับสามารถที่จะ ใช้งานร่วมกับ Apple CarPlay ได้นะครับในรุ่น ทุกรุ่นนะครับ ใช้งานง่ายครับ เพียงเสียบสาย USB ต่อเชื่อมต่อ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ ตัวเครื่องเล่นนะครับ ที่เป็น รองรับ Apple CarPlay ใน NEWREVO ได้เลยนะครับ โอเคครับ